มาดูเข็มสำหรับ หัวเจาะ กระแทกเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณ pc 120นะบางท่านก็ไป ใส่100กว่า200ก็แล้วแต่นะครับ เราจะมาวัดความยาวกับความโตของเขานะครับนี่ความยาว ทั้งหมด นะ 10.5 เซนติเมตรนะฮะ ขอโทษครับอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 10.5 เซนติเมตรหมายถึงความโตของเข็มนะ นี่ยาวทั้งหมดยาวทั้งเส้นเลยนะครับ95เซนติเมตรนะ นี่นะช่วงบ่า นะครับ ช่วงบ่าช่วงนี้11เซน นะ จากบ่ามา ช่วงนี้ก็ประมาณ7เซนคร่าวๆนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยช่วงตูดเขาเนี่ย ก็ประมาณ7เซนเหมือนกัน นะ ความโตก็7เซน 7เซนติเมตรเหมือนกันเป็นบ่าสองข้างนะครับ นี่ บ่าสองข้างนะ ช่วงบ่าช่วงนี้ 7.2 เซนติเมตรนะครับ นี่นะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน ลองวัดดูคร่าวๆนะครับ นี่นะประมาณ7เซนนะ วัดจากตูดมา ก็ประมาณ7เซนจากตรงนี้มาถึงบ่า ก็ประมาณ7เซน นะ จากบ่ามา นี่ก็ประมาณ11เซนนะครับคร่าวๆนะครับแต่ยาวทั้งเส้นเนี่ย95เซนติเมตร ความโต ตัวนี้ โตของเข็มนะครับ นี่ ประมาณ 10.3 10.5 ประมาณนั้นนะครับ 10.5 เซนติเมตร มี2ตัวนะครับ เหมือนกันนะครับ ลองวัดดูคร่าวๆนะครับ ถึงปลาย เห็นนะ ความยาวประมาณ 95 เซน นะครับ ช่วงบ่า ช่วงบ่าก็ นี่นะ ครับช่วงนี้นะ บ่าสองด้านนะ ประมาณ 7.2 เซนติเมตรนะฮะ 72 มิลเท่านั้นเอง นี่นะเหมือนกันนะครับเหมือนกันช่วงตูดช่วงท้ายเหมือนกันหมดเลย มีสองอัน ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 สาขาปากท่อราชบุรีนะครับ โอเคนะครับ